Think's Update EP นี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ในย่านติวานนท์ฮะกับโครงการ Supalai Urbana แจ้งวัฒนะปากเกร็ดครับโครงการนี้นะครับเขาเป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นที่มีให้เลือกถึง 2 แบบ ในสังคมส่วนตัวที่มีเพียง 118 ยูนิตเท่านั้น และถ้าเทียบกับ product ประเภทเดียวกันในย่านนี้เนี่ยเขาทำราคาออกมาได้น่าสนใจเอามากๆ รายละเอียดจะเป็นยังไงตามผมเข้าไป Update กันเลยครับ ก่อนอื่นมาดูทำเลโครงการนี้กันก่อนครับ ที่ตั้งโครงการเนี่ยอยู่ภายในซอยสุขาประชาสรรค์ 3 หรือว่าที่รู้จักกันว่าซอยวัดกู้ครับ ซึ่งจะมีระยะเข้ามาจากถนนติวานนท์เนี่ยประมาณ 1 กิโลเมตร บรรยากาศหน้าโครงการนะครับค่อนข้างคึกคักพอสมควรเลยฮะเยื้องๆโครงการตรงนี้นะครับก็จะมีโลตัส ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีเซเว่นฮะ แล้วก็จะมีร้านอาหารให้ฝากท้องกันได้ง่าย ๆด้วยครับ ส่วนข้อดีของการอยู่ในซอยเนี่ยก็คือทำให้เราจะมีทางลัดเลาะออกถนนใหญ่ได้หลายทางครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือบริบทรอบๆโครงการตรงนี้นะฮะจะเป็นชุมชนพักอาศัยซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นจะมีความเงียบสงบแล้วก็ไม่วุ่นวายเท่าบนถนนใหญ่ครับ ส่วนการเดินทางนะครับ อย่างที่บอกไปว่าการที่มีซอยลัดเลาะเนี่ยก็จะช่วยให้เรามีตัวเลือกในการเดินทางสำหรับช่วงเวลาเร่งด่วนครับ เพราะมีทั้งทางด่วนในระยะไม่ไกลประมาณ 5-6 กิโลเมตร หรือถ้าใครที่ไม่อยากขับรถนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีแยกปากเกร็ด ให้ใช้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางเข้าเมืองได้เช่นกันครับ ซึ่งจะมีระยะห่างประมาณ 5 กิโลเมตร และที่สถานีศรีรัตน์จะมีช่วงส่วนต่อขยายเข้าไปยังเมืองทองด้วย โดยจะมีกำหนดเปิดให้ใช้งานทั้งสายน่าจะช่วงประมาณกลางปีหน้าครับ ส่วนความอุดมสมบูรณ์โดยรอบในระยะไม่ไกล ก็จะมีให้เลือกเยอะเลยครับ ขอแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งหลักๆนะฮะ ทางถนนติวานนท์และถนนศรีสมาน ก็จะมีโรบินสันศรีสมาน โลตัสติวานนท์ หรือถ้าอยากเดินตลาดนัดก็มีตลาดนัดมะลิ ตลาดรวมทรัพย์ 2 ตลาดดวงแก้วพลาซ่า หรืออีกฝั่งจะเป็นบนถนนแจ้งวัฒนะ ก็จะมีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เมเจอร์ฮอลลีวูด บิ๊กซี โฮมโปร โลตัส แมคโคร ดิอเวนิว และอิมแพคเมืองทองธานี นอกจากนั้นยังมีโรงพยาบาลและโรงเรียนชั้นนำในระยะไม่ไกลอีกหลายจุดเลยครับ แบบบ้านของที่นี่นะครับเขาจะเป็นแบบบ้านทาวน์โฮม 3 ชั้นที่มีให้เลือกถึง 2 แบบ ที่สำคัญเลยคือเป็นโครงสร้างก่ออิฐฉาบปูนครับทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ต่อเติมในอนาคตได้ และอีกอย่างหนึ่งคือเขาเลือกใช้เป็นอิฐมวลเบาด้วย ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการคลายความร้อนได้ดี แล้วก็ป้องกันเสียงได้ดีด้วย เหมาะกับบ้านที่มีผนังติดกันเหมือนทาวน์โฮมแบบนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบทุกคนก็คือการวางผังบ้านของที่นี่ฮะเขาวางผังบ้านรับแนวทิศเหนือใต้ทั้งหมดทุกหลังเลย เป็นทิศที่รับลมเย็นได้ตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับบ้านทาวน์โฮมที่มีช่องเปิดหลักๆทางฝั่งหน้าบ้านและหลังบ้าน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือโครงการนี้นะครับเขาเลือกใช้กรอบบานประตูหน้าต่างทางฝั่งหน้าบ้านและหลังบ้านที่นำเข้าจากญี่ปุ่น ตรงนี้เนี่ยเป็นกรอบบานอลูมิเนียมที่จะมีช่องระบายอากาศให้ด้วยทำให้ภายในบ้านนะครับจะได้ลมเย็นแล้วก็ระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้นะครับทุกหลังเลยเนี่ยเขาจะให้ Home Automation มาให้ด้วยครับ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวก แล้วก็ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับตัวบ้าน โดยจะประกอบไปด้วยการปิดเปิดไฟ แอร์ทีวี และเครื่องเสียงผ่านแอปพลิเคชันนะครับไซเรนแจ้งเตือนการบุกรุกด้วยระบบเสียงที่บริเวณพื้นที่จอดรถ กล้อง CCTV จับความเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์และเซ็นเซอร์คอยเตือนที่ประตูและหน้าต่างทุกบานเมื่อมีการเปิดปิดครับ โดยแบบบ้านที่ผมจะพาทุกคนมาชมกันในวันนี้นะครับก็คือแบบบ้านสุภัทธาราครับจะเป็นแบบบ้านเริ่มต้นของที่นี่ซึ่งจะมีหน้ากว้างทั้งหมด 5 เมตร สามารถจอดรถขนาดเล็กได้ 2 คันนะครับเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กถึงกลางเพราะว่าภายในเนี่ยจะรองรับทั้งหมด 3 ห้องนอนครับโดยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.45 ล้านบาทจุดเด่นจะเป็นยังไงบ้างตามผมเข้าไปชมกันครับ เข้ามาสู่พื้นที่ภายในตัวบ้านนะครับอย่างแรกที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตก่อนเลยก็คือเจ้าประตูบานนี้ฮะซึ่งเขาให้มาเป็นประตูบานเลื่อนกระจก 3 ตอนครับซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อดีข้อแรกเลยคือรับแสงเข้าสู่ภายในได้อย่างเต็มที่แล้วก็เวลาที่เราเปิดเนี่ยเราจะเปิดได้กว้างกว่าปกติครับซึ่งจะทำให้เราสามารถเคลื่อนย้ายของชิ้นใหญ่แล้วก็รับลมได้มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนพื้นที่ภายในตัวบ้านนะครับจะเป็นพื้นที่โล่งสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเข้าไปถึงด้านหลังเลยครับทำให้เราสามารถเลือกจัดได้หลายแบบนะฮะดูส่วนแรกกันก่อนตรงนี้เนี่ยเราสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้ก็ได้หรือถ้าใครที่ชอบนอนดูทีวีเนี่ยจะวางเป็นโซฟาตัว L ตรงนี้ก็ได้นะครับภายในบ้านก็ไม่ได้ดูแน่นจนเกินไปครับแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ได้วางโต๊ะกลางตรงนี้แล้วก็สามารถเดินเข้าออกได้สะดวกด้วยส่วนผนังด้านนี้นะฮะจะมีระยะดูทีวีที่เกือบเกือบ 4 เมตรฮะทำให้เราสามารถติดทีวีขนาดใหญ่แบบ 70 นิ้วได้สบายๆเลยแล้วก็พื้นที่ด้านในของตัวบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถจัดได้หลากหลายเช่นกันสำหรับบ้านไหนที่รับแขกบ่อยมีญาติๆมาหานะครับอาจจะวางเป็น long table แบบนี้สำหรับรองรับ 4-6 ที่นั่งก็ได้ครับหรือถ้าบ้านไหนไม่ค่อยมีแขกมาเนี่ยเราสามารถวางเป็นโต๊ะเล็กหน่อยจัดพื้นที่ด้านในบริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ทำงานก็ได้อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบทุกคนก็คือประตูด้านหลังบ้านครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ครัวแบบนี้นะฮะจะเป็นพื้นที่โล่งด้านนอกซึ่งประตูที่เขาให้มาเนี่ย sizing มันจะใหญ่กว่าประตูมาตรฐานดังนั้นเราจะเห็นเลยว่าเขาตั้งใจออกแบบให้บ้านหลังนี้เนี่ยรับแสงและลมเข้าสู่ภายในบ้านได้อย่างเต็มที่ครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ เขาจะจัดห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้เนี่ยไว้บริเวณนี้ฮะทางฝั่งหน้าบ้าน ซึ่งพื้นที่ภายในห้องนี้นะครับก็จัดว่าค่อนข้างกว้างเลย ได้หน้ากว้างของบ้านเต็มๆ 5 เมตรเลยครับ พื้นที่วางเตียงเนี่ยเราสามารถวางเตียง 6 ฟุตแบบนี้ได้สบายๆ พร้อมโต๊ะหัวเตียงนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำเป็นมุม walk-in closet หรือว่าจะทำฉากกั้นแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ ที่ผมชอบเลยคือเขามีห้องน้ำตรงกลางตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำแบบ double access ที่เราสามารถเข้าออกได้ 2 ทางฮะตรงนี้มันก็จะทำให้ความรู้สึกเหมือนเรามีห้องน้ำในตัวนั่นเอง ดังนั้นการที่เรามีห้องน้ำแบบนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้พื้นที่อีกฝั่งของชั้นนี้เนี่ยได้ความยืดหยุ่นยิ่งขึ้นครับ ยืดหยุ่นยังไงก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราสามารถจัดเป็นพื้นที่ห้องทำงานหรือห้องทำกิจกรรมต่างๆ ก็ได้ หรือบ้านไหนนะครับที่มีสมาชิกเพิ่มเนี่ยเราสามารถกั้นประตูตรงนี้นะครับทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ได้ พื้นที่ภายในเนี่ยก็สามารถวางเตียงขนาดเล็ก 3.5 ฟุตก็ยังได้ แล้วก็ใช้ห้องน้ำร่วมกันกับห้องนอนใหญ่บริเวณนั้นครับ มาต่อกันที่ชั้น 3 ครับทุกคน ชั้นนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นห้องนอนอีก 2 ห้องครับ โดยจะมีห้องน้ำห้องนี้ตรงกลางฮะ แล้วก็เป็นห้องน้ำแบบ Double Access อีกเช่นเดิม เรามาดูสักห้องทางฝั่งหน้าบ้านกันดีกว่า ทางฝั่งหน้าบ้านนะครับจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ ภายในห้องนี้นะครับเขามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยฮะ เรียกว่าถ้าเด็กๆอยู่เนี่ยก็สามารถอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น ตอนเด็กๆเนี่ยเราสามารถวางเตียงเล็ก ๆ แบบนี้นะครับพร้อมพื้นที่ทำกิจกรรมด้านข้างได้ ซึ่งถ้าน้องโตขึ้นนะครับเราอาจจะเปลี่ยนเตียงเล็กแบบนี้นะครับเปลี่ยนเป็นเตียงใหญ่แบบ king size แล้วก็ด้านในของห้องเนี่ยเราก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่พร้อมจัดเป็นโต๊ะทำงานด้วยก็ได้ครับ
อีกหนึ่งตัวเลือกของโครงการก็คือแบบบ้านสุภานารา ที่รายการ The Sneak เคยพามาชมกันแล้วนะครับ แบบบ้านนี้มีหน้ากว้าง 5.7 เมตร ได้พื้นที่ภายในที่กว้างและโล่งยิ่งขึ้น ในราคาเริ่มต้นที่ 4.04 ล้านบาท
ด้วยความที่โครงการนี้เนี่ยเขาเปิดตัวมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็เลยเติบโตและให้ร่มเงากับโครงการได้ดีทีเดียว อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือโครงการนี้เนี่ยเขามีจำนวนยูนิตไม่เยอะ ดังนั้นบรรยากาศภายในก็ค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็ไม่วุ่นวายด้วยครับ พื้นที่ส่วนกลางที่เขามีมาให้นะครับทุกคนก็จะมีสวนสาธารณะบริเวณนี้ ส่วนด้านในนะครับจะมีสนามเด็กเล่น ที่เขาออกแบบมาเป็นพื้นยางสำหรับป้องกันความปลอดภัยให้เด็กๆครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือห้องออกกำลังกายที่อยู่ด้านบนชั้น 2 ของอาคารนิติบุคคล สามารถขึ้นไปใช้งานได้เช่นกันครับ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Supalai Urbana แจ้งวัฒนะปากเกร็ดครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่าง และก็บรรยากาศโครงการจริง ๆ กันได้นะฮะ ทางโครงการเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจในช่วงนี้ด้วย ยังไงก็ลองมาสอบถามดูนะครับ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ